มาชมผักสวนครัวข้างบ้านค่ะ พร้อมเสียงนก อันนี้เป็นคะน้าค่ะ อันนี้เป็นผักกาดเขียว เห็นไหมคะ สวยงาม อันนี้ใบบัวบกค่ะ ไว้จิ้มน้ำพริก ใบบัวบกก็สวยงาม อันนี้ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย โอ้โห มีขึ้นช่ายด้วย สุดยอดค่ะ บ้านนี้ปลูกผัก ผักกาดเขียว ต้นหอม โอ้ ต้นหอมใหญ่ งามมากค่ะ ต้นหอม ผักชี เพื่อนๆเห็นไหมคะ มีตะไคร้ ตะไคร้ปลูกได้งามมาก เห็นไหมเขียว ก็ตะไคร้ โอ้ กลิ่นตะไคร้หอมมาก ตะไคร้ไว้ทำกับข้าว เธออยู่บ้านเลขที่ 50 ไปดูข้างในค่ะ อันนี้เป็นข่า มะเขือเทศ โอ้ บ้านนี้ อันนี้เป็นพริกค่ะ พริก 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 พริกหอม อาจจะเป็นพริกหวานก็ได้ถ้าเรากินบ่อยๆ เห็นไหมคะ อันนี้พริกค่ะ พริกหอม ข้างในบ้านนี้เขาก็มี เห็นไหมคะ ต้นหอม เยอะแยะมากมาย คะน้า คะน้านี้ โอ้โห เขาปลูกได้งามค่ะ เป็นไหม ใส่ขี้วัวแน่เลยเนาะ งามขนาดนี้ สวยงามค่ะ